การแก้ไขปัญหาต่างๆ คุณแม่ต้องใช้สติและฝึกการควบคุมตัวเองให้ได้นะคะ คือแม่ส้มเองก็เคยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมาก่อนโดยเฉพาะกับลูก เราก็มาลองคิดว่าแล้วทำไมอ่ะ เวลาเมื่อก่อนใครทำไม่ดีกับเรา เราไม่เห็นจะต้องอารมณ์เสียขนาดนั้น แต่ทำไมกับคนที่เรารักมากที่สุด เราทำไมถึงจะต้องอารมณ์เสียใส่เขาถึงขนาดนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่ามีตัวกระตุ้นอะไร เราก็พยายามที่จะรู้สาเหตุแล้วก็แก้ไข และควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ ก็จะทำให้นะคะ เป็นเด็กดีมากขึ้นจากการที่คุณแม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองไม่ให้ลูกเลียนแบบพฤติกรรมตัวเองด้วยค่ะจำไว้เลยว่าการตะคอกใส่ลูกไม่ได้ช่วยให้พฤติกรรมลูกดีขึ้น แต่ยิ่งจะทำให้ลูกเลียนแบบพฤติกรรมที่ใช้ความรุนแรง แล้วก็ทำให้เขาเกิดเป็นเด็กดื้อเป็นเด็กก้าวร้าวเหมือนอย่างที่เราเคยพูด เพราะว่าอะไรที่เราไม่ชอบ ลูกก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่เคยตะคอกลูกมาแล้ว ก็ขอให้ ให้อภัยตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ ไม่ใช่ว่า เป็นแม่แล้วจะไม่เคยผิดนะคะ แต่เราสามารถที่จะศึกษาวิธีที่มันถูกต้องได้ แล้วก็ทำทุกวันให้มันดีขึ้นได้